ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งโหระพาทำได้ง่ายมากค่ะ แค่เรามีขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะ และเราจะมีน้ำยาเร่งรากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ด้วยการปักชำต้นโหระพากันค่ะ เราจะปักชำด้วยยอดของเขาค่ะ ลักษณะที่เราจะนำเขาไปปักชำค่ะ เราก็จะมาเลือกพันธุ์ที่ประมาณว่าเขายังไม่ออกดอกค่ะ กิ่งไหนที่ยังไม่ออกดอกเราจะตัดไปขยายพันธุ์ด้วยการชำค่ะ กิ่งใบโหระพากิ่งนี้ค่ะ ที่เราจะมาขยายพันธุ์ด้วยการปักชำค่ะ ส่วนวัสดุของเราก็จะมีขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ มีกรรไกร มีน้ำ และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำยาเร่งรากค่ะ กิ่งพันธุ์โหระพาที่เราได้มาค่ะ เราจะไปชุบน้ำและสลัดให้แห้งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ เวลาที่เราจะขยายพันธุ์ค่ะ เราจะมาตัดตรงใบเขาทิ้งค่ะ ถ้าเราไม่ตัดตรงใบทิ้ง เวลาที่เรานำไปปักชำค่ะ อาจจะทำให้โคนเน่าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะตัดใบล่างของเขาทิ้งค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งโหระพาทำได้ง่ายมากค่ะ แค่เรามีขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะ และเราจะมีน้ำยาเร่งรากค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นในการแตกรากค่ะค่ะ เราจะนำกรรไกรมาตัดใบล่างของเขาทิ้งค่ะ การปักชำกิ่งใบโหระพาถือว่าเป็นการปักชำที่ง่ายมากค่ะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆต้นของเขาก็เริ่มมีรากขึ้นมาแล้วค่ะ เมื่อเราตัดใบล่างของเขาทิ้งไปหมด เดี๋ยวเราจะนำน้ำยาเร่งรากค่ะ มาฉีดให้เขาค่ะ เราก็มาฉีดน้ำยาเร่งรากค่ะ น้ำยาเร่งรากจะเป็นตัวกระตุ้นให้เขาแตกรากค่ะ เราก็ฉีดแบบนี้เลยค่ะ ฉีดไปเรื่อยๆค่ะ น้ำยาเร่งรากดีมากๆค่ะ เวลาที่เราปักชำค่ะ เราควรจะมีน้ำยาเร่งรากมาฉีดให้เขาค่ะ เพื่อเป็นการแตกรากค่ะ ถ้าเรามีน้ำยาเร่งรากก็จะทำให้รากของเขาออกมาไวค่ะ ขุยมะพร้าวค่ะที่เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนค่ะ แต่เราก็เอาขึ้นมารอให้เขาแห้งแบบนี้ค่ะ เราจะนำกิ่งใบโหระพามาปักชำเลยค่ะ เราจะยังไม่รดน้ำเขาค่ะ เดี๋ยวเขาจะแน่นเกินไปค่ะ ขุยมะพร้าวแน่นเกินไป เวลาที่เราปักชำลงไป เขาก็จะงอกไม่ดีค่ะ รากของเขางอกไม่ดี เราก็ปล่อยไว้แบบนี้ค่ะ ขุยมะพร้าวฟูๆแบบนี้ค่ะ กระถางหนึ่งเราจะใช้ประมาณสี่กิ่งค่ะ สี่กิ่งก็พอแล้วค่ะ ในการปักชำใบโหระพา ค่ะ เมื่อเราปักชำเสร็จ เดี๋ยวเราจะนำน้ำมาลดให้เขาค่ะ เราต้องค่อยๆลดค่ะ อย่ารดที่ยอดค่ะ ไม่งั้นกิ่งของเขาจะล้มได้ค่ะ ค่ะ เราจะรดน้ำลงไปค่ะ เพื่อจะให้เขาดูดซึมค่ะ เมื่อเรารดน้ำเสร็จเราจะกดค่ะ กดให้เขาแน่นๆค่ะ ถ้าเรากดแบบนี้ เขาจะมีต้นที่แข็งแรงค่ะ และจะไม่เอ็นล้มค่ะ ค่ะ ขุยมะพร้าวของเรายุบลงค่ะ เคล็ดลับดีๆในการปักชำกิ่งใบโหระพาค่ะ อาทิตย์กว่าๆเขาก็จะเริ่มมีรากให้เราเห็นค่ะ ค่ะ กิ่งใบโหระพาที่เราได้ทำการปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไว้เราจะมาดูความเจริญเติบโตของเขาค่ะ ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆค่ะ ต้นโหระพาของเราที่เราได้ปักชำค่ะ เขาก็เริ่มแตกรากขึ้นมาค่ะ ลำต้นของเขาใบของเขาเริ่มแข็งค่ะ บางต้นอาจจะมีดอกขึ้นมาบ้างค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ รากของเขายังไม่ทะลุกระถางมาค่ะ เราจะย้ายไปปลูกกระถางละต้นก็ได้ค่ะ ถ้าเราย้ายไปปลูกกระถางละหนึ่งต้น เวลาที่เราไปปลูกลงดิน เขาจะมีกอที่ใหญ่มากๆค่ะ ค่ะ การปักชำใบโหระพาด้วยยอดค่ะ